ก็มีด้วยประการฉะนี้
ถวาย
ฮะ
ถวายดอกไม้
ถวายก่อน
ถวายก่อน
ถวายก่อนเดี๋ยวท่านยะถาเอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวป้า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 จะติด เอาเอา
เอาพานไปเลยดีกว่าพาน
เอาพานเอาแพรพานไปให้ป้าตี ป้าลี
ทำยังไงร้องไห้ฮะฟังเทศแค่นี้ ไปที่ไว้ถวาย ผู้ชายได้ถวาย วางไว้ตรงไหนก็ได้ ไว้ หน้า
วาง
ไม่ต้องถวายแล้วไม่ต้อง แจกนู่น นี่ให้งาน
ถวายแล้วค่ะถวายไปแล้วมาใส่เอง
ใส่ใหม่ได้
ถ้าใส่เพิ่มได้แต่ยกไปไม่ได้ละ
เอาเลย
มาใส่เพิ่มได้ค่ะ
หยิบเลยให้ให้
ใส่ได้เลย
เอาให้ในบุญได้ได้เดินรู้รวยมา
ใส่ตรงนู้นเลย ให้พา
ในบุญมาเลยในบุญ
พระถือถือพานรับรับเท่ารับ
เออชาติหน้า
ไม่ไม่ใส่ได้ค่ะใส่ได้ค่ะมือคือคือรับไงลูกเอ้ยรับไงท่าน อ่าค่ะท่านอะไรก็ไปใส่ที่ในพาน ใช่อย่างนั้นแหละนั่นแหละ พี่นิวลง YouTube อ่ะ
มียัง
อ๋อไม่ลง ไม่นึกไม่นึกว่าจะเทศไววันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนอวยพร
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนพระเดี๋ยวโดนพระอ่ะ
อ่ะอ่ะป้าลีมา
ยะถาช้าๆ
อ่ะป้าเปียกอ่ะป้าเปียกไม่กลัวเหรอ อ่ะอ่ะป้าลีอ่ะ
นิมนต์เลยท่าน ตรวจน้ำ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสติยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นิ้วเดียวน้ำไปเท ต้นไม้ใหญ่ต้นมะม่วง นี่เนี่ย
เอาใส่ถาดเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปเทให้ถาด
ระวังหกค่ะหกค่ะ เอียงเอียง
แล้วแต่ว่า
เอาเฉพาะนี่มั้งเอา
เอาแต่น้ำ
หมดแล้วไม่มีอะไรนั่งคุย
ถ่ายรูปไง
อ่าใครจะถ่ายรูปกับท่านสุดท้าย
รูปฉันนั่งนี่
แล้ว
เอาโยม
เออนี่ย่าหนาไม่เคยถ่ายย่าหนาย่าหนา
วันที่
ย่าหนาไม่เคย
ห้าหรือหก
ใช่ไหม
โยม